พระบรมธาตุหริภุญชัย จอมเจดีย์แห่งเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ไม่ห่างไกลจากเชียงใหม่ เมืองแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งในอาณาจักรล้านนา เมืองลำพูนหรือเมืองหริภุญชัยได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งสี่เก้าสาม ถือได้ว่านครหริภุญชัยเป็นเมืองที่ตั้งขึ้นก่อนเมืองอื่นในอาณาจักรล้านนา ตามตำนานกล่าวว่ามีฤาษีสององค์คือวาสุเทพฤาษีและสุกันตฤาษี ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่งฤาษีทั้งสององค์ได้เอาไม้เท้าขีดพื้นดินเป็นรูปหอยวงรีแล้วเนรมิตให้เป็นเมืองขึ้นและตั้งชื่อว่า นครหริภุญชัย หลังจากนั้นฤาษีทั้งสององค์จึงได้อัญเชิญพระนางจามเทวีธิดาของพระเจ้ากรุงละโวจากเมืองลพบุรี ขึ้นมาครองเมืองลำพูน พระนางจามเทวีได้เสด็จขึ้นมายังนครหริภุญชัยโดยทางเรือขึ้นมาตามลำน้ำปิงใช้เวลากว่าสี่เดือน เมื่อพระองค์เสด็จมาถึงเมืองหริภุญชัยชาวเมืองจึงได้จัดงานเฉลิมฉลองต้อนรับกันเป็นเวลาหลายวัน พระนางจามเทวีทรงเป็นประถมกษัตริย์ที่ครองนครหริภุญชัย พระองค์ทรงปกป้องบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการค้าศาสนาศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านบูรณาการและสร้างวัดนั้นพระนางจามเทวีได้กระทำอย่างต่อเนื่อง เพราะพระองค์ทรงมีความเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ดังจะเห็นว่าเมื่อครั้งที่พระองค์เดินทางขึ้นมาครองนครหริภุญชัยนั้น พระองค์ได้นำบรรดาเจ้านายพระสงฆ์และผู้ติดตามอีกอย่างละห้าร้อยคน พระนางจามเทวีทรงปกครองเมืองหริภุญชัยอยู่นานกว่าแปดสิบปี พระองค์ได้สร้างวัดต่างๆไว้มากมายจนเดี๋ยวนี้ชื่อเสียงของวัดต่างๆนั้นปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน วัดหนึ่งที่ได้ถือว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และผู้คนมักจะนิยมเดินทางมากราบไหว้อยู่เสมอก็คือ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ถึงแม้ว่าวัดนี้จะไม่ได้สร้างในสมัยของพระนางจามเทวีแต่ก็เป็นผลพวงของพระองค์ที่ได้ปูพื้นฐานของพระศาสนาในนครหริภุญชัยจนสืบต่อมาถึงกษัตริย์ในรุ่นหลังๆ พระธาตุหริภุญชัยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่แห่งใหญ่แห่งหนึ่งในอาณาจักรล้านนาไทย สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอาทิตยราช ซึ่งครองเมืองหริภุญชัยราว พอศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เพื่อให้เป็นหลักฐานแห่งความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนา พระเจ้าอาทิตยราชทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตอนแรกได้สร้างเป็นมณฑปขึ้นเพื่อประดิษฐานพระบรมธาตุสูงกว่าสามวา มีซุ้มทั้งสี่ด้าน ครอบโกศทองคำสูงสามศอก บรรจุพระธาตุไว้ภายใน เมื่อมาถึงสมัยพระเจ้าติโลกราช เจ้าเมืองเชียงใหม่ โปรดให้เสริมพระบรมธาตุสูงขึ้นอีกเป็นยี่สิบสามวา เอาทองจังโกฏ หุ้มตลอดทั่วองค์ตั้งแต่ฐานจนถึงยอด สิ้นทองจังโกฏ หนึ่งหมื่นห้าพันแผ่น ตำนานวัดพระธาตุหริภุญชัยได้กล่าวถึงการสร้างพระบรมธาตุแห่งนี้ว่า เมื่อครั้งพระพุทธกาลสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยสาวกได้เสด็จมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ พระองค์ได้เสด็จมายังณหมู่บ้านปัทรคามลุ่มแม่น้ำพิงซึ่งเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวลัว ครั้นเมื่อชาวบ้านทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดจึงพากันนำผลสมอมาถวาย เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จฉันสมอแล้วจึงนำผลสมอฝังไว้ณดินแดนผืนนี้พร้อมกับให้คำทำนายว่า ในอนาคตการภายหน้าจะมีมหาราชองค์หนึ่งมาก่อพระเจดีย์ทองขึ้น ลวะได้ฟังดังนั้นจึงทูลขอพระเกศเกศาจากพระพุทธองค์แล้วนำใส่กระบอกไม้รวกฝังลงดินไว้ มีพญากาเผือกคอยบินเวียนอารักขาอยู่ กาลเวลาผ่านไปนานถึงสิบหกศตวรรษชาวละวะผู้นั้นเกิดเป็นพญาอาทิตยราชพระองค์ได้สร้างหอพระบังคนไว้โดยทุกครั้งที่พระองค์จะเข้าไปนั่งทรงพระบังคน พญากาเผือกก็จะถ่ายลงมาใส่หัวพระองค์ทุกครั้ง ต่อมาพญาอาทิตยราชเกิดความสงสัยจึงได้นำทารกแรกเกิดเจ็ดวันไปอยู่กับพญากาเผือกสลับกับมนุษย์คราวละเจ็ดวันเป็นเวลานานเจ็ดปีเพื่อเรียนรู้ภาษากากระทั่งทราบว่าณบริเวณใต้ดินห้องพระบังคนเป็นที่สถานบรรจุพระเกศาของพระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและต่อมาได้มีการขุดพระเกศาขึ้นและได้ก่อเป็นพระบรมธาตุเจดีย์ศรีหริภุญชัยขึ้น ในสมัยพระเจ้าเมืองแก้วได้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระมหาธาตุนี้อีก ได้เรียรายเงินจากชาวบ้านได้ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เอาไปซื้อทองแดงและทองคำแผ่นหุ้มบุองค์พระเจดีย์จนกระทั่งถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบแปด พระเจ้ากาวิละจึงทรงโปรดให้เจ้าบุรีรัตน์ และเจ้าศรีบุญมาผู้น้องนำบริวารหนึ่งพันคนและครอบครัวไปตั้งที่เมืองลำพูนซึ่งเป็นเมืองร้างเนื่องจากถูกพม่าเข้าครอบครองมาเป็นเวลานานกว่าสองร้อยปีจากนั้นจึงได้มีการบูรณะองค์พระธาตุนี้เรื่อยมา พระมหาธาตุองค์นี้เป็นจอมเจดีย์ใหญ่องค์หนึ่งในจำนวนแปดองค์ของประเทศไทยที่มีอายุล่วงเกินกว่า หนึ่งพัน ปี และในตำนานพระธาตุประจำปีเกิดของนักปราชญ์ทางเมืองเหนือกล่าวว่า คนเราเกิดมาในโลกนี้เมื่อสิ้นอายุขัยแล้วดวงวิญญาณก็จะไปสิงสถิตอยู่ตามพระเจดีย์ธาตุตามปีเกิดต่างๆและเมื่อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่หากได้ไปนมัสการยังพระธาตุประจำปีเกิดแล้วถือว่าได้เป็นบุญกุศลและทำให้มีอายุยืนนาน พระบรมธาตุหริภุญชัยเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีระกาหรือปีไก่ ในบริเวณพระธาตุหริภุญชัยยังมีโบราณสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งเช่น เจดีย์กู่คำตั้งอยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือในเขตพระราชฐาน เจดีย์กู่คำหรือสุวรรณเจดีย์หรือปทุมวดีเจดีย์เป็นเจดีย์ที่นางประทุมวดีเทวีพระมเหสีของพระเจ้าอาทิตยราชทรงสร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา เจดีย์องค์นี้มีลักษณะคล้ายสุวรรณจังโกฏเจดีย์หรือเจดีย์วัดกุดกู่ของวัดจามเทวีมาก กล่าวกันว่าพระนางปทุมวดีทรงลอกแบบจำลองของสุวรรณจังโกฏไปสร้างแต่ย่อขนาดให้เล็กลง ภายในเจดีย์นี้บรรจุพระพิมพ์ที่มีชื่อของลำพูนอยู่ด้วยคือ พระเปิ้มหรือพระเปิ้ล บริเวณทิศเหนือของลานติดกับวิหารหลวงเป็นที่ตั้งของหอกังสดาล ของใบใหญ่นี้หล่อขึ้นที่วัดพระสิงห์เมื่อปีวอกโทศกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ซึ่งตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง นอกจากนั้นยังมีจารึกติดอยู่ที่กังสดาลเป็นตัวอักษรไทยเหนือแบบฝักขามว่า สร้างหลักกังสดาลหน่วยนี้แต่เมื่อศักราช หนึ่งพั สองร้อยยี่สิบสอง ตัวปีกัดสัน เดือนเก้า ออกสาม ค่ำวันอังคาร หล่อกัญจนะมหาเถร วัดป่าเมืองแพร่ เป็นเขาแก่ศรัทธาภายใน เจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่ เป็นเขาแก่ศรัทธาภายนอก พร้อมสร้างหล่อในวัดพระสิงห์ เวียงเจียงใหม่ไว้มาเป็นเครื่องปูจาตาน กับพระธาตุเจ้า อันตั้งไว้ในเมืองหริภุญชัยที่นี่ ห้าพันพระวัดสาแล หอกังสดาลในอดีตจะมีเสาไม้เตี้ยๆ สองต้นแล้วมีไม้ท่อนหนึ่งพาดอยู่ ไม้ท่อนนี้คือไม้สำหรับใช้ตีฆ้อง ปัจจุบันทางวัดได้สร้างเป็นพระมณฑปขึ้นอย่างสวยงาม สำหรับเก็บรักษาองค์ฆ้องให้อยู่ในสภาพดี ด้านทิศใต้ของวิหารมีหอไตรศิลปะล้านนา คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นในสมัยหลัง ด้านหน้าหอไตรมีเขาพระสุเมน ซึ่งจำลองมาจากป่าหิมพานต์ ที่ซุ้มประตูหน้ามีรูปสิงห์ขนาดใหญ่เฝ้าอยู่สององค์ เป็นศิลปกรรมแบบล้านนาเช่นกัน วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระอารามหลวงสำคัญชั้นเอกของเมืองลำพูน ทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาเที่ยวชมศิลปกรรม และความสวยงามของวัดพระธาตุหริภุญชัย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นจำนวนมาก ด้วยรูปลักษณะทางศิลปกรรมที่งดงาม โดยเฉพาะพระองค์ธาตุซึ่งเป็นพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ จึงทำให้องค์พระธาตุกลายเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางด้านศิลปกรรมของล้านนา